ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ตอนนี้อยู่ที่ เซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะฮะ แนะนำทุกคลิปแบบนี้เลย เดี๋ยวจะพาดูหลาย ๆ บูธนะครับ ที่ผมเคยทำไว้เมื่อ สองพันสิบแปด บอกว่า ค่ายรถจีนจะครองโลกนะครับ ก็ลุกคืบแล้วนะ นะครับ ไปหลาย ๆ ประเทศไทยเราก็ ส่งอะไรไปขายขายหมดเลย ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเพราะว่าเราสนับสนุนใช่ไหมครับ ประเทศอื่นเช่นกัน เดี๋ยวพาดูหลาย ๆ แบรนด์อ่ะอย่างเนี้ย มีพัฒนาการ ORA นะครับ มีขายในเมืองไทย วันนี้ก็ เห็น perform ที่โอเค มีรถหลาย ๆ รุ่นมี Grand Cat นะครับ มีตัวนี้ตัว บัลเล่นะ ตัวนี้เขาตกแต่งแบบ โอ้โห เอาไว้รับส่งเจ้าสาวได้เลยนะครับ เออ ซื้อไว้แล้วก็ทำธุรกิจ นะฮะ โอ้มีหลาย ๆ รุ่น บ้านเราขายตอนนี้ก็เป็น ORA Good Cat แล้วก็ Good Cat จี ที ใช่ไหมครับ ที่นี่เขามีหลายรุ่นเลย นะนี่คือ ORA ไปดูแบรนด์อื่นอีก Innofusion นะฮะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีโหรถบรรทุกขนาดใหญ่เลย ลี่อ่า โอ้โห เอกลักษณ์ของเขา ไฟหน้า แอล อี ดี ใหญ่ยังกับนีออน เป็น daytime นะครับตัวนี้ แอล เจ็ด แอล เก้า โอ้โหใหญ่ครับอีก ไซส์ยังกับ คาเยนเลยครับ แอล เก้า แอล เจ็ด แอล แปด ก็มี โอ้สีแบบสวยมาก สีม่วง สีเขียว สีเทา พวกนี้เราไม่เคยเห็นนะ เขายังไม่ได้ออกจากจีนนะครับ ยังอยู่ในประเทศไทย ลี่ สีพาสเทลก็มี เนี่ยฮะ ตัวนี้คือลี่ มีข้างหน้านี่ที่ดูยังกับ โลกของเกมเมอร์นะครับ Lynk and Co นี่ก็คือ แบรนด์รถไฟฟ้าเช่นกัน นะครับ นี่ตัวนี้คือ Lynk and Co คึกคักมากครับ มาแนว e-sport เป็นรถไฟฟ้านะครับสำหรับ Lynk and Co นี่คือ ลักษณะแพลตฟอร์มของเขา รูปแบบโอ้ตัวนี้เป็น e-motive ตัวนี้เป็น plug-in hybrid ครับ แต่ถ้าแบบนี้ป้ายเขียวแน่นอน นะฮะ ศูนย์เก้า อี เอ็ม พี ตอนนี้เขากำลังนำเสนอเวลาโชว์รถเนี่ย รถรุ่นไหนป้ายเขียวจะได้ชัดเจน เผื่อลูกค้ามาดูจะไม่งงนะครับ ป้ายเขียวคือรถไฟฟ้า นี่คือภายในนะครับ Lynk and Co ชื่อแบรนด์ยังกับพวกอะไรรู้ป่ะ พวกแบรนด์แฟชั่นเลยนะ Lynk and Co ศูนย์เก้า นะครับตัวนี้ แบรนด์เขาจะแบบว่าสปอร์ตแบบว่าเกมเมอร์นะฮะ อันนี้ ศูนย์แปด อี เอ็ม พี Lynk and Co เฮ้ย รถสปอร์ตก็มีนะครับ รถสปอร์ตก็มี ตัวเล็กลงมา ศูนย์ห้า ตัวนี้เป็นรถสปอร์ตแบบประตูปีกนกไม่พอนะครับ Lynk and Co คันนี้ โอ้โห แบบยังกับลัมโบกินี่ ด้านหน้าปีกนกด้านหลัง ปีกห่านนะฮะ ด้านหน้าปีกนกด้านหลังแบบ โอ้โห เป็นหางของห่านเลยนะครับ The Next Day by Lynk and Co Design Gothenburg ว้ามีที่มาที่ไปนะครับ โอ้โห ดูภายในสุดครับ อาคันทาร่าทั้งคัน พวงมาลัยนะฮะ โอ้สุดครับ ถ้าแบบนี้วิ่งบนถนน มันเทพมากเลยนะครับ ต้องสไตล์แบบร้อยล้านซับบี้เดอะสกาเลยไหม ดูแป้นคันเร่งครับ นะแป้นคันเร่งแป้นเบรกของเขา คือเป็นไฟฟ้าวางอยู่ที่พื้นนะครับ พวงมาลัย steer by wire ไฟฟ้าเต็มระบบแบบนี้ โอ้โห เท่มาก แต่ยังไม่ให้จับนะครับ ยังไม่ให้จับ น่าจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะออเดอร์นะ Lynk and Co Zero Six Remix เดี๋ยวนี้เราจะเห็นแบรนด์ที่แบบเน้นรถไฟฟ้า อย่างพวกนี้เกิดขึ้นเยอะมากในจีน อันนี้อะไร ไอตู คืออ่านแบบจีนนะ คือถ้าเราอยู่โตเกียวเห็นอย่างนี้เราก็ต้องบอกไอโต แต่ผมเห็นที่จีนอันนี้ไอตูนะครับเออแบรนด์นี้ก็เพิ่งเคยเห็นมาแนวมินิมอลนะฮะ แนวเซนเซนเลยไอตู น่าใช้ไหม อืมเขามีความเป็นอะไรรู้ป่ะ ทั้งการตกแต่งบูธดีไซน์ของรถ แล้วก็staff แต่งตัวเนี่ย เหมือนบูธฮุนไดยุคใหม่ๆ ที่เป็นเน้นไฟฟ้านะ ไอตูเนี่ย เออ เหมือนพวกมีความเป็นเกาหลีนะ เนี่ย เนี่ย ผมว่ามันเกาหลีมากเลยครับ มีดารามาแน่เลยนะครับ คนเยอะมาก เนี่ยเดินตามเต็มเลย น่าจะดาราจีนนะครับ เดินตามเราอยู่เซี่ยงไฮ้ก็อารมณ์เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลยทั้งหน้าเห็นเห็นเป็นตัว X นี่คืออะไรรู้ไหมเสี่ยวเผิงนะครับ ไม่ใช่ X เป่งนะเสี่ยวเผิง ชื่อก็จีนเลยนะครับ เขาภูมิใจในความเป็นจีนสำหรับเสี่ยวเผิง เสี่ยวเผิงก็ขายดีครับ เน้นรถไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วเสี่ยวเผิงดังอีกอย่างหนึ่งก็คือแท็กซี่แบบโดรนเนี่ยฮะโหเสี่ยวเผิง แท็กซี่แบบโดรนนะครับ โอ้โห เสี่ยวเผิงนี่แบบว่าไฮเทคเลย ก็เป็นรถไฟฟ้าล้วนเช่นกัน ขายดีมากเสี่ยวเผิงเนี่ยที่จีนนะครับ ในงานก็เปิดรถ SUV นะฮะ รถ crossover เนี่ยอันนี้เสี่ยวเผิง จำโลโก้ไว้ ขายดีมากเพราะว่ารถเขาไม่แพงนะครับที่เมืองจีน เสี่ยวเผิงนี่มีพัฒนาการที่ดีนะ เห็นก่อนหน้านี้ย้อนไป ห้า ปี โอ้ยังไม่คิดเลยว่าเขาจะมี ดี เอ็น เอ มาแนวนี้กันหมด นี่ครับ ไปต่อ นี่แบรนด์อะไร นะฮะ Zeekr ตัวนี้ Zeekr นะ โลโก้นี้คือ Zeekr นี่ Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่งโหคันใหญ่มาก เท่ด้วย เป็นแบบคล้ายๆ Panamera นะ เป็น crossover สปอร์ตนะครับ นี่ภายในของ Zeekr Zeekr M-Vision เราจะเห็นอย่างหนึ่งเห็นว่าเขาเน้น LiDAR นะครับ พวกนี้คือเซ็นเซอร์ LiDAR เป็นเลเซอร์สแกนนะครับ บนหลังคาเช่นกัน พยายามที่จะทำรถขับขี่โดยอัตโนมัติ Autonomous Driving อย่างมากนะครับ นี่คือ M-Vision LiDAR รอบคันเลย ไม่ใช่แค่ยิงไปด้านหน้า ลักษณะการดีไซน์เซ็นเซอร์ LiDAR ของเขา รอบทิศทางแล้วก็ยังมีหน้าหลังอีกนะครับ สแกนรอบคัน ขับขี่อัตโนมัติ ยุคใหม่มาแน่นอนในส่วนของ LiDAR Zeekr X คนรุมเยอะมาก เฮ้ย สวย Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า เฮ้ยทำไมมันเตี้ยอย่างเงี้ย มีอีโคเมียมข้างหน้าเนี่ย <laughs> ที่แบบเยอะไปหน่อย Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ เป็นไฟฟ้าประตูสไลด์โอ้สไลด์แบบเบาๆ เนียนๆอ่ะ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า เตี้ยมาก ไม่รู้ว่าเป็นถุงลมหรือเปล่ายกได้ไหม แต่ล้อนี่อลังการจริงๆครับ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า ภายในสวยด้วยคุณ นะฮะ ภายในสวยมาก มีกล้องมีเรดาร์ จัดเต็มนะครับ Zeekr X เนี่ยที่คนลุมกันดิสเบรกหน้าหลัง หล่อเลย เฮ้ย สปอร์ตนะ ไฟหน้าแบบว่าเป็น daytime running light แล้วก็เป็นเฟรมสีดำนี่ไฟหน้าอยู่ข้างล่างตัวบนนี่เป็น daytime Zeekr นะครับ Zeekr สี สีแบบสปอร์ตนะฮะ ออกเขียว เขียวตุ่นๆ เฮ้ย น่ารักอ่ะ เนี่ยเขาชาร์จไฟอยู่ด้านข้างนะครับ คือ ฝาปิดช่องชาร์จมันใหญ่อ่ะ พอยกลงแล้วมันห้อยอย่างนี้เลยนะ ดูดิ นะฮะ Zeekr เฮ้ยแต่เท่อยู่เท่อยู่ อ่ายังไม่มีใครเอาเข้าไปขายเมืองไทยนะ Zeekr บูธใหญ่เหมือนกัน นี่ไง ตัว เฮ้ย รถครอบครัวเขากำลังมา อันนี้ไซส์กำลังดีเลยอะ พอๆกับ Alphard Vellfire ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า ขอดูข้างในหน่อย นี่ครับภายใน นี่วัดใหญ่เลยจะทำของแต่งมาขายนะครับ มาเดินงานแล้วก็มาวัดด้วย เนี่ยฮะภายในของ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแบรนด์หนึ่ง ขายดีแล้วก็ จัดว่าฮอตเลยในยุคนี้สำหรับรถไฟฟ้าแบรนด์นี้ นั่นก็คือ Nio ดูครับ โอ้โห ดูบูธเขา มีออฟฟิศข้างบนด้วย มีร้านกาแฟ โอ้บรรยากาศแบบคาเฟ่เลย เนี่ยขายกันอย่างนี้เลยนะครับ และโชว์รถสปอร์ตครับนี่โลโก้นี้ โลโก้เหมือนตุ๊กตานี่คือ Nio และคันนี้ครับ รถสปอร์ตของเขา ไปวิ่งที่นูเบิร์กลิงมาแล้ว นะฮะ Nio อี พี เก้า โอ้โห เบรกของ Alcon นะฮะ เป็นเบรกเซรามิก โหเบรกแบบว่าพรีเมียมเลยนะครับ เป็นคาร์บอน Kevlar คาร์บอนหมดเลยนะครับข้างใน พวงมาลัยนี่แบบว่าสไตล์ฟอร์มูล่าวันเลยดูท่านั่งเขา โอ้โหศูนย์ถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ็ดจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ แรงม้า top speed สามร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห วิ่งที่นูเบิร์กลิงใช้เวลาเพียงแค่ หก นาที สี่สิบห้าจุดเก้า เท่านั้นเอง นี่เป็นคาร์บอน Kevlar เลยนะครับ โอ้ซุปเปอร์คาร์ครับของ Nio ไปต้องไปให้สุดแล้วดูครับ นี่ล้อ เป็น center lock นะครับ โอ้แล้วเบรกหลังอลังการมาก เป็นของอัลคอนด้วย ล้อ โอ้โห แบบว่าอลูมิเนียม forged แล้วก็ยังตกแต่งด้วย Kevlar อีก ดูประตูเปิดขึ้นมาดิ เปิดแบบตรงๆเลยนะ เป็นปีกนกที่ยกขึ้นไปถึงนู่นเลย สุดมาก aerodynamic คงสุด เดี๋ยวต้องไปหาดูคลิปครับ เขามีคลิปอยู่เห็นไหม เขาไปวิ่งที่นูเบิร์กลิงมานะครับ ไปหาดูคลิปกันได้ รถยังกับพวก คลาสของแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือ hypercar นี่ไงทรง hypercar เลยครับ แล้วต่อไปเขาจะมีแข่งเป็นรถไฟฟ้าด้วยนะ ตัวนี้ Nio อี พี เก้า เหมือนกัน ก็คือเหมือนตัวนู้นแหละ แต่แบบไม่ได้ทำคันเดียว ไม่ได้ทำแค่วิ่งนะ ทำขายด้วย สุดว่ะ Nio อี พี เก้า โอ้มีเวลาว่าแต่ละปีเขาไป ไปแล้วเร็วขึ้นเท่าไหร่ เร็วขึ้นเท่าไหร่ เนี่ย เฮ้ยเขาจะทำรถสปอร์ตขายแล้วแบบ นะมาดูรถที่ขายในประเทศมั่ง อี ซี เซเว่น โอ้ ตัวนี้มี LiDAR ด้วย สุดจริงนะครับ เลเซอร์สแกน แล้วก็มีอินฟราเรดสแกน เต็มระบบครับ แบบนี้เขาเรียกว่าจัดเต็ม จัดไปเต็มระบบ นะฮะ โอ้ แบรนด์ Nio บูธใหญ่มาก เล่นเอาแบบที่เดินเดินผ่านมาในฮอเนี่ยเขาใหญ่สุดละ สำหรับ Nio อันนี้ อี เอส หก นะตัวนี้เปิดตัวใหม่ในงานนะครับ อี เอส หก มาพร้อม LiDAR เป็นไฟฟ้าสไตล์ SUV นะครับ โอ้บรรยากาศบูธ Nio คือ แบรนด์ต้องบอกว่า แบรนด์แบบเพื่อคนรุ่นใหม่เลยนะครับ แบรนด์เขาเนี่ยตามไปดูนะครับ รถอยู่ทางนี้อ่ะไปต่อ นี่ฮะดูฮะ อี ที เจ็ด อี ซี เจ็ด นะครับเนี่ยรถไฟฟ้า โอ้โหก็มีสองโฉมนะครับ อี ที เจ็ด จะเป็นโฉมแบบ รถเก๋งแต่คันใหญ่แต่ถ้า อี ซี เจ็ด จะเป็นโฉมแบบ SUV crossover แบรนด์ Nio นะครับ โหแบรนด์นี้แบบว่า รถแบบไม่เล็กนะเนี่ยผมเห็นแบรนด์เขาเนี่ย วิ่งเต็มทางด่วนเลยอันนี้ อี ที ห้า เหมือนกัน สีแบบพาสเทลก็มีนะ สีอารมณ์นี่พวกนี้แบบพวก Volvo นะ แต่มันเจ๋งตรงมันมาพร้อม LiDAR นะครับ มีทุกอย่างนะครับ สปอร์ตพรีเมียม แล้วก็ดูเป็นแบบเหมือน tech company นะครับสำหรับแบรนด์นี้ โอ้โห เนี่ยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แค่ฮอหนึ่งและเป็นฮอเล็กๆนะครับ ที่ผมพาดู เอามาฝากจากงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ครับ เดี๋ยวมีเวลาจะไปเดินฮออื่น แล้วเก็บมาฝากอีกครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ สวัสดีครับ